คลิปนี้จะพามาชมที่ดินเงินสดและเงินผ่อนได้ด้วยในระยะเวลา 12 งวดนะครับ อยู่ติดกับถนนสาธารณะที่เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก มีความกว้างของถนนอยู่ที่ประมาณ 6 เมตร มีความกว้างหน้าแปลงอยู่ที่ 21 เมตร และยาวลงไป 57 เมตรนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่รวมอยู่ที่ 300 ตารางวาขายยกแปลงในราคาเพียง 300,000 บาทเท่านั้นเอง ซื้อผ่อนก็ได้นะครับในระยะเวลา 12 งวด ผ่อนขั้นต่ำงวดละไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านดอนโกยหมู่ที่ 10 ตำบลศรีดา อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมา ห่างตัวอำเภอศรีดามาประมาณ 5 กิโลเมตร อยู่ใกล้ๆกับโบราณสถานบ่อไก่แก้วนะครับ ห่างลงมาเพียงประมาณแค่ 150 เมตร ใกล้ๆกับถนนมิตรภาพหมายเลข 2 เพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นเองนะครับ หากท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามารับชมคลิปเต็มๆของเราได้ทางช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะได้เลยนะครับ คลิปนี้จะพามาชมที่ดินเงินสดและเงินผ่อนได้ด้วยในระยะเวลา 12 งวดนะครับ อยู่ติดกับถนนสาธารณะที่เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก มีความกว้างของถนนอยู่ที่ประมาณ 6 เมตร มีความกว้างหน้าแปลงอยู่ที่ 21 เมตร และยาวลงไป 57 เมตรนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่รวมอยู่ที่ 300 ตารางวา ขายยกแปลงในราคาเพียง 300,000 บาทเท่านั้นเอง ซื้อผ่อนก็ได้นะครับในระยะเวลา 12 งวด ผ่อนขั้นต่ำงวดละไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านดอนโกยหมู่ที่ 10 ตำบลศรีดา อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมา ห่างตัวอำเภอศรีดามาประมาณ 5 กิโลเมตร อยู่ใกล้ๆกับโบราณสถานบ่อไก่แก้วนะครับ ห่างลงมาเพียงประมาณแค่ 150 เมตร ใกล้ๆกับถนนมิตรภาพหมายเลข 2 เพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นเองนะครับ หากท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามารับชมคลิปเต็มๆของเราได้ทางช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะได้เลยนะครับ